ครับล้างออกมาแล้วครับนี่แม่สีม่วง หักล้างไล่เหลืองครับออกมาสีผมที่ได้ครับ ออกมาแล้วครับหลังย้อมครับ หลังย้อมสระเป่าได หนีบด้วย แม่สีม่วงครับหักล้างไล่ ไล่เหลือง สีจะได้ล้างออกมาแล้ว สระ ล้างใด
นมเป็นไรขนม ขนม
สวยเลยครับ
ขนมขนม
แม่สีม่วงครับ ใส่วิตามินบำรุงผมให้ด้วยครับ
วิ่งหนีเลย
ตัวตัวเส้นนั้นมันเป็นเส้นๆคือจะให้ไหลตรงมันจะกินเอา ออกเด่น แต่ว่ามันบ่ได้
วิตามินก็ดูลักษณะผมด้วยครับว่าจะ
บ่ได้อัน ให้ไหลจักเทื่อเดะเนาะ
ใส่อะไรให้เขา
แต่ว่ามัน ตรงออกมันออกมา เป็นให้ไหลเด้
ไปย้อมตั้งแต่ พุ่นย้อมตั้งแต่ยังผู้น้อยพุ่น เออสา ธรรมดา
สิให้ไรจังไหนจังหวะเขาก็ไม่แห้งเนาะ
แต่ยังสิคุณจะยี่สิบกว่า
หลังจากใส่วิตามินเข้าไปแล้วก็เป่าครับเป่าลมกลางครับ
ไปนี่พยายามจะสิทวงจะสีผมแล้วบัด
ไดก็
ไอ้เด้อเบิ่งถ้าเบิ่งเด้อ
ซื้อมาเตรียมไว้สองสามตัวนะครับเผื่อ ลูกค้าเยอะนี่ จะไม่ไหวไม่ทัน
อีหัวเขียวกับอีหัวม่วง
เออ อีหัวม่วง เสียดายเลยนะ
มั่นใจแต่ว่า
ปรับไฟใส่ประมาณสองร้อย ร้อยแปดสิบ สองร้อย
มีไก่ละโตไก่
ตอนนี้ก็ปรับเครื่องหนีบไว้ครับรอ
ไอ้ เดี๋ยวนี้
เอ้าไอ้ไก่มันคือส่งจอยลง
ลงเหมือนนั่นเด้
เราก็ตั้งจ้อยแต่
เราก็จอยแต่ว่าน้ำหนักเราลง
อ๋อจอยกับบ่จอย ป่านนี้แต่ตอนอยู่กับถาวรน่ะ
จะทำอะไรก็ต้องแบ่งผมครับตอนนี้ก็จะแบ่งผมเหมือนเดิมครับเหมือนกับตอนย้อมเลย จะสระจะได้จะหนีบแบ่งผม หลังจากสระใดมาแล้วเป่าไปได้พักหนึ่งก็มา ทำการแบ่งผม
เอาไว้นะ
ด้านข้างซ้ายขวาด้านหลังสองปล่อยชายไว้เหมือนเดิมครับ
งวดหน้านี้สิมาทำเป็นช่อเป็นช่อ ให้ไหลใส่เลย แล่นนำก้นแม่มาเป็นหยังนี่คันบ่ติดว่าอั่นพาลูกไปหาหมอ
การแบ่งผมสำคัญนะครับ ถ้าไม่มีการแบ่งผมจะทำผมยาก
ดีมาเฮ็ด
สเปซสปาไปไม่มีอาจารย์
ให้แน่ใจ
ตอนนี้เป็น